Suzuki อินโดนีเซียได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่อย่างเป็นทางการ ในชื่อ Suzuki Burgman Street EX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นงานนำเข้าจากประเทศอินเดีย ที่ส่งผลให้ตัวรถนั้นมีราคาวางจำหน่ายที่จับต้องได้ง่าย Suzuki Burgman Street EX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถือเป็นการปรับโฉมครั้งใหม่ของ Burgman Street รุ่นก่อนหน้านี้ซึ่งเปิดตัวในปี สองพันสิบแปด โดยตัวรถจะมาพร้อมกับรูปแบบของ Maxu Scooter แม้การออกแบบจะมีกลิ่นอายของการออกแบบที่มีความเฉพาะตัว แต่ผลิตภัณฑ์นี้ได้รับการปรับปรุงหลายอย่างที่เห็นได้อย่างชัดเจน โดยตัวรถรุ่นใหม่นั้น จะมีการปรับขนาดยางหลัง ที่จากเดิมมีขนาด สิบ นิ้ว ให้เป็น สิบสอง นิ้ว และด้วยระยะฐานล้อที่สั้นกว่าปกติ ส่งผลให้ภาพรวมของตัวรถดูไม่สมส่วนแบบแปลกๆ แต่กลับส่งผลโดยตรงต่อการขับขี่ ทั้งย่านความเร็วต่ำและกลางได้อย่างประหลาดใจ ตัวรถจะมาพร้อมกับขุมกำลัง Suzuki Eco Performance Ultra ซึ่งใช้การระบายความร้อนด้วยอากาศ และมีพัดลมเป็นตัวช่วยเอาอากาศเย็นเข้ามาช่วยระบายความร้อน โดยมีขนาดปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี สี่ จังหวะ สอง วาล์ว มีกำลังสูงสุด หกจุดสาม แรงม้า ที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สิบ นิวตันเมตร ที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที เรื่องฟีเจอร์ของ Suzuki Burgman Street EX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวรถมาพร้อมด้วยคุณสมบัติที่ทันสมัย รวมถึงไฟหน้าและไฟท้าย แอล อี ดี เต็มรูปแบบ ช่องใส่สัมภาระใต้เบาะความจุ ยี่สิบเอ็ด ลิตร ช่องเสียบ ยู เอส บี ขนาด สอง เอ ที่อยู่ในช่องด้านซ้าย แผงหน้าปัดแบบมัลติฟังก์ชันดิจิตอลเต็มรูปแบบ นอกจากนี้ตัวรถยังมาพร้อมกับการนำเสนอระบบ Engine Auto Stop Start ซึ่งช่วยลดการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง ในขณะเครื่องยนต์อยู่ในรอบเดินเบา นอกจากนั้นรถมอเตอร์ไซค์คันนี้ยังมีระบบ Silent Start ซึ่งทำให้ Burgman Street EX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มีการสตาร์ทที่เงียบกว่ารุ่นอื่นในท้องตลาด Suzuki อินโดนีเซียได้ตั้งราคาของเจ้า Burgman Street EX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อยู่ที่ ยี่สิบสี่ล้านเจ็ดแสน รูเปีย คิดเป็นเงินไทยจะตกอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบห้า บาท และมีสีให้เลือก สาม สีดังรูปครับ หากมองในภาพรวมแล้ว อาจจะไม่ใช่คู่แข่งที่น่ากลัวของ พี ซี เอ็กซ์ และ เอ็น แม็กซ์ แต่ตัวรถเองมีเป้าหมายหลักในการแย่งพื้นที่โดยตรงกับ Lexi และ Vario Click ในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี อย่างไรก็ตามหากมีข่าวสารเพิ่มเติม ผมจะรีบมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกันครับ